สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ นะครับเจอกับคุณครูอีกแล้วครูชื่อครูนราชัยบุญกระจ่างวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นป .1 นะครับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง เกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายของเรานะครับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับเด็กๆรู้จักอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายอะไรบ้าง ครับ จำได้ไหมเอ่ยนะครับอย่างเช่นอวัยวะที่เรามองเห็นได้จากภายนอกนะครับก็จะมีตาหูจมูก ปากนะครับอันนี้เราเรียกว่าอวัยวะภายนอกนะครับและนอกจากอวัยวะภายนอกแล้ว ยังมีอวัยวะภายในที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกด้วยนะครับมีอะไรบ้างที่เป็นอวัยวะภายในนะครับเช่นหัวใจ อยู่ด้านในเราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกนะครับ มีอะไรอีกที่อยู่ภายในร่างกายของเราปอดตับ นะครับ สมองนะครับเป็นอวัยวะภายในทุกอวัยวะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับทำงานในร่างกาย ของเราเนี่ยแตกต่างกันนะครับทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกก่อนว่าอวัยวะภายนอกของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากหนึ่งเลยดวงตานะครับดวงตามีหน้าที่ทำอะไรเด็กๆดวงตามีหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราถ้าเราไม่มีดวงตานะครับเราจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆเลยทุกอย่างจะกลายเป็นสีดำมืด นะครับมองไม่เห็นเลยต่อไปอวัยวะต่อไป หูนะครับหูของเราหูของคนเรามีกี่ข้างมีสองข้างนะครับหูเอาไว้สำหรับการฟังเสียงต่างๆการได้ยินต่างๆนะครับทำให้เราสามารถแยกแยะเสียงต่างๆได้นะครับต่อไปอวัยวะต่อไปคือจมูกนะครับจมูก มีหน้าที่ในการหายใจสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปในร่างกายของเรานะครับ จมูกมีความสำคัญมากนะครับในการใช้ในการหายใจต่อไป ปากโอ้เนี่ยคือปากของเรานะครับปากของเราใช้สำหรับการพูดการสื่อสารต่างๆภายในปากเห็นไหมเด็กๆเด็กๆคิดไหมครับว่าภายในปากของเรามีอะไรบ้างเช่นฟันลิ้นเด็กๆคิดว่าฟันและลิ้นเป็นอวัยวะภายนอกหรือภายในนะครับ ฟันมีหน้าที่ในการทำอะไรฟันมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหาร นะครับเพื่อง่ายสำหรับการย่อยอาหารนะครับ ต่อไป อวัยวะต่อไปคือมือของเรา มือของเรามีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งต่างๆนะครับ ไว้สำหรับการเขียนหนังสือการหยิบจับสิ่งต่างๆมือมีความสำคัญเด็กๆเคยเห็นคนที่ไม่มีแขนไหมเขาลำบากมากในการเดินนะครับเพราะว่าแขนของเราเนี่ยช่วยในเรื่องของการทรงตัวด้วยการหยิบจับสิ่งต่างๆเวลาทานข้าวคนที่ไม่มีมือไม่มีแขนเนี่ยก็จะมีความลำบากกว่าเราอีกนะครับเด็กๆต่อไปอวัยวะต่อไปคือขาของเราขาของเราก็จะช่วยในการ เดินไปในที่ต่างๆนะครับวิ่งวิ่งวิ่งเราต้องมีขานะครับนี่คืออวัยวะภายนอกที่เราสามารถมองเห็นได้นะครับในครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในกันนะครับเด็กๆวันนี้ สวัสดีครับ